สวัสดีครับ ผมนายธนวัฒน์ ศรีภูมานะครับ รหัสนักศึกษา หกสามสี่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ เอ่อ ผมจะมา เล่าแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงนะครับ ทาง minor นะครับผม เพลงนี้ครับก็จะเป็นเพลงที่ต่อจากเพลงที่แล้วเลยนะครับ เพลงที่แล้วก็จะเป็นเพลงรักนะครับ แต่ว่า เพลงนี้นะครับก็จะเป็นเพลงเศร้านะครับ เพราะว่าทาง minor อ่ะมัน มันให้อารมณ์ ที่แบบรู้สึกเศร้าอยู่แล้วล่ะครับ ก็เรื่องก็คือแบบ ตอนเทปที่แล้วเราเรามี มีแฟนนี้ใช่ไหมครับ เรารักแฟนมาก แต่ว่า แต่ว่าทาง minor นะครับ ผมก็อยากจะสื่อความหมายให้มัน มันเศร้าครับ เหมือนแบบว่าเราเลิกกันแล้ว แล้ว คือเราลืมเขาไม่ได้ แต่ว่า เราก็ยังมีความทรงจำที่ดีๆ เรายังมีความทรงจำดีๆต่อกันอยู่นะครับ แล้วก็ผมอยากลืมเขาได้นะครับ ก็เลยแต่งเป็นเพลงนี้ครับผม
ครับ นี่คือรายละเอียดของเพลงไปจากฉันนะครับ ก็คือเพลงนี้เป็นเพลง minor นะครับ อ่าครับรายละเอียดก็จะมี อ่าเนี่ยนะครับ อ่าห้องนี้นะครับ ผมใช้เป็น เอ็น ที นะฮะแล้วก็ พี ที นะครับ ครับ ต่อมาก็ ห้องที่เก้านะครับ ก็เป็น อี ที นะครับ ห้องนี้ก็จะเป็น เอ พี ที แล้วก็มี เอ พี พี เอ พี ที แล้วก็มี ซี ที นะครับ มาก็จะเป็น เอ เอ็น ที นะครับ แล้วจะเป็น เอ เอ็น ที เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี เอ พี พี นะครับ เอ พี ที ครับ ห้อง สิบเจ็ด นะครับ ผมก็จะใช้เป็น let นะครับ แล้วก็เป็น sus นะครับ ครับผม อันนี้ก็เป็น let แล้วก็เป็น sus เหมือนกัน ครับ ต่อมานะครับ ก็จะมีห้องนี้นะครับ ห้อง ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็จะเป็น พี ที เอ็น ที แล้วก็ อี ที นะครับ แล้วก็ เอ เอ็น ที แล้ว เอ พี พี แล้วก็มี let แล้วก็มี เอ พี พี นะครับ ครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น อ่า มี เอ พี ที แล้วก็ เอ เอ็น ที ครับ แล้วก็มี อี ที ครับ อุ้ย ห้องนี้ ห้องนี้เป็น พี ที นะครับ แล้วต่อมาก็เป็นมี let นะครับ แล้วก็มี เอ็น พี ที นะฮะ แล้วก็มี sus นะครับ ต่อมาก็เป็น sus เอ็น พี ที let sus อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ห้องที่ สี่สิบสาม นะครับ ก็จะมี ซี ที ครับ ซี ที แล้วมี พี ที ตอนจบก็เป็น อี ที นะครับ เราลองมาฟังเพลง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ